อะไรวะน่ะ อ้ายชิบะ ว้าว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาเพิ่ม add-on นะคะที่ได้ของ Minecraft นะคะมาฟรีนะทุกคนเดี๋ยวจะชื่อเดี๋ยวจะแปะรูปนะคะว่าได้ตัวไหนมาบ้างนะคะก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เลยนะ ได้ได้มาสามอันนะคะหนูเลือกมาสามอันนะคะก็คือได้ฟรีนะคะก็คือ นี่นะอยู่ตรงหน้านี้เลยนะคะ Market ตรงนี้แล้วก็มันจะมี พวก add-on ของ Minecraft ฟรีด้วยแล้วก็มี map ที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะคะของ Minecraft ฟรีเช่นกันนะคะก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปอาจจะมาเล่นให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครโหลดมาแล้วก็อย่าลืม แบบว่า Active มันนะโอเคตอนนี้เรามีเยอะมากแบบมี add-on ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เริ่มละเริ่มหนักเครื่องเข้ามาทุกที มีอะไรอีกไหม อุ๊ยมีกระดงกระดานเหรอ นี่ไงเจอแล้ว น่ารักมาก นี่อะไร อุ๊ยนี่ไงทุกคนหนูเจอแล้วน่ารักมาก สิ่งที่เราได้มาเกิดทุกคน นี่ตะเกียงใช่ไหม อืม ได้มาเยอะเลยนี่ หนังสืออ๋อแป๊บนึงนะคะ อุ้ยนี่สินะ อันนี้คืออะไรอะ นี่เฟอร์นิเจอร์อุ้ยหนังสือมันโคตรจะเลิศอะมันเปิดได้ปะเปิดได้แค่หน้าเดียวเหรอ ใช่เหรอ โอ้ นี่ทุกคนหนูได้จัดเลี้ยงมาเยอะแยะเลย นี่เป็นของ Minecraft เลยนะคะ นี่ว้า มันมีกี่สีอะว้ายมีหลายสีนะคะ อุ้ยน่ากลัวมากดูมันเดิน อ้ายชิบะ อ้าย อ้ายมีเต่า โอ้เต่าหลายสี เมนน่ารักมากอ้ายอุ้ยหนูเอาไปปล่อยในป่าดีกว่านี่ให้น้องอยู่โซนป่า น่ารักมาก โอ้ my god ขออนุญาตนะคะขออภัยในความเสียงดังนะคะพอดีว่าหนูตื่นเต้น อันนี้อะไร T-Rex Oh my god Hi T-Rex Hi โอ้คาปิบาร่าโอ้ย อุ้ยมีหลายสีด้วยนะ อุ้ยมีแบบ โอ้ย มีหนูแกสบี้ โอ้ my god อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ หมา อุ้ยเธอให้น้องอยู่ตรงนี้ไปนะ น่ากลัวมาก ว้าว นี่ล่ะ นี่ล่ะ อู้ ว้าว คือแบบ แกเป็น แซม อู้ แล้วปล่อยเยอะเกินนะคะทุกคน อันนี้หมวก หรือว่ามันต้องทำให้เป็นสัตว์เลี้ยงเราก่อนเหรอ แล้วก็ อ้าว อ้าว น่ารักมาก อุ้ยน่ารักมาก โอ้ my god คาปีก็ใส่ได้เหรอ เม่นก็ใส่ได้ใช่ไหม โอ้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 ใจเย็นๆนะคะ อุ้ยอันนี้ใส่หมวกได้ไหม ใส่ได้ เออ น่ารักจัง โอ้ น่ารัก ใส่ชุดไหม <laughs> น่ารักจังเลยนะ ใส่ชุดไหม เนี่ยน่าเห็นไหมล่ะ น่ารักนะ อุ๊ย อันนี้เขาน่ากลัว ลอยไปเลย ไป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  ใส่ชุดหน่อยมะ ใส่ ใส่ดอกทานตะวัน อ่ะ น่ารักมาก อันนี้คือสัตว์เลี้ยงเราทั้งหมดเหรอ ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เธอ <laughs> โอ้โหเขาน่ารักมากอ่ะ คาปิบาร่าใส่ ใส่ชุดหน่อย ตลกอ่ะ แล้วทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย ทั้งหมดนี้คือสัตว์เลี้ยงเหรอ ตลกมากอ่ะ อันนี้ใส่ได้ปะ โอ๊ย แล้วมันตามมันนะ ตามเป็นฝูงเลย โคตรน่ากลัว คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย โอ๊ย พังบ้านตัวเองแล้ว โอ๊ย หนูพังบ้านตัวเอง วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ พามาดู add-on ที่เราได้เพิ่มเติมก็คือ สัตว์เลี้ยงน่ารักมาก โอ๊ย ไดโนเสาร์ใส่อะไรดีทุกคน ใส่ทานตะวันละกัน น่ารักเนาะ เห็นไหมล่ะ ให้น้องใส่หมวกไป หนู หนูจะให้หนูติดอันนี้ให้หมดเลย มันหมุนหมุนอ่ะ มันน่ารักอ่ะ ดูดิ น่ารักเนาะ โอเคนะคะ หนูอยู่ในป่าไปนะคะ หนูหนู เพราะว่า โอ้โอ้โอ้โห โอ้โห ขึ้นต้นไม้ได้ด้วย โคตรเก่งอ่ะ โอ้ย ตก เจ็บไหมนั่นอะ ลงยังไงคะหนู เฮ้ย ตัวนี้ฉลาดอะเนี่ย ตัวนี้เก่งอะเนี่ย เฮ้ย แสดงว่าหนูต้องทำทางลงให้มันด้วยป่ะ มันจะได้ลงมาได้ไง พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยจะได้ปีนอะไรได้ใดๆ เดี๋ยวนะ เธอลงมาสิ ลงมาสิ เธอทำอะไรอ่ะ เดินสิ ทำอะไร เลิศเกินอ่ะ นี่นะคะ เราทำทางเดินให้เธอนะคะ อุ้ยนี่มีเต่ามา เต่าใส่อันนี้แล้วกัน นี่ปุ๊บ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 บินได้เลยทีนี้ หมา หมาใส่ชุดเหรอ น่ากลัวมาก เธอแล้วมันตามฉันมา เธอดูนะ โอ้ โอ้ อุ๊ย น่ารักจัง สำหรับใครที่อยากได้ add-on นี้นะคะ สามารถหาได้นะคะใน Minecraft เลยนะคะทุกคน ฟรีนะ ขอบขอบนี้จะเป็นข้าว ปลูกข้าว อันนี้ปลูกข้าว ปลูกไม่ได้หรอ ทำไมล่ะ อันนี้ไม่ใช่เมล็ดข้าวหรอ คืออันนี้คือข้าวอะไร โอเค จบ ปลูกไม่ได้ อันนี้อะไรอ่ะ มันชื่ออะไรนะ อันนี้ปลูกไปแล้ว อันนี้ยังใช่ไหม มันคืออะไรอ่ะ มันคือหม้อเหรอ หม้อเหรอ หรือว่าอะไร มันคือสิ่ง โอ้ สิ่งนี้คือ ปลูกได้ด้วยเหรอ มันคืออะไรอะทุกคน ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย มันคือดอกไม้เหรอ มันคืออะไรอะ มันเป็นชื่ออันเนี้ย แต่หนูไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนรู้ชื่อบอกหนูได้เลย หนูไม่รู้นะ <laughs> หนูไม่รู้ชื่อมันน่ะ อันนี้มันจะโตปะ บีทรูทปลูกไปแล้วใช่ไหม ปลูกไปหมดแล้วเนาะ ปลูกไปหมดแล้ว เหลือ เอาเมลอนมาปลูกละกัน ตามนี้ เอ๊ะ บีทรูท อ๋อ บีทรูทมันคนละบีททุกคน เป็นมึงนะคะ เอาใหม่ บีทรูทอันนั้นน่ะมันเป็น mod ที่เราลงไป แต่ว่า บีทรูทอันเนี้ยคือบีทรูทแบบ ไปไหนแล้ววะ บีทรูทนี้ยังไม่ได้ปลูกใช่ไหม อันนั้นมันบีทรูทแบบ อันนั้นมา โอเค หนูปลูกบีทรูทแทน โอเค พืชผักสวนครัวเรา อุ้ย ผักกาดขึ้นแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ผักกาด <laughs> เขาเรียกอะไรนะ กะหล่ำปีเจ๊ นี่ต้นมะเขือเทศ มันดูติดกันไปไหม อันนี้ก็มะเขือเทศนะ อืม สวัสดีจ้ะ อืม สวนเราก็จะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่ายังไม่เสร็จนะคะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้จ้ะ เอ่อ มีอะไรเพิ่มเติมไหม เห็ดอันนี้ปลูกไม่ได้หรอ เสียใจจังเลย มันต้องใช้ยังไงอะ หนูยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย <gasps> ใช้ดินอันไหนก็ไม่ได้นะ ที่มันให้มาก็ใช้ไม่ได้ หนูก็เลยแอบงงนิดนึงว่า สรุปใช้กับอะไร อืม ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็สิ่งที่หนูได้มาเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ของเยอะอยู่นะทุกคน แล้วก็อันนี้ คืออะไรอะ เฮ้ย มีอะไรมาด้วยเนี่ย สัตว์เลี้ยงเหรอ โอ้ เอามาเทรดเสื้อ โอ้ โอเค เอามาเทรดได้ นี่ล่ะ ไปลองในห้องครัวก็ได้ทุกคน ห้องครัวเรามี เปิดประตูครับ ปิด ครับ ว้าว วางตรงนี้เลย Open <gasps> โอ้ นี่ไง ทุกคนมี ให้เราทำอาหารเต็มเลย นี่คือสูตรการทำอาหาร มีหลายเมนูนะ ว้าว อันนี้คือเตาย่างใช่ไหม อันนี้เอาไว้ เอาไว้สูงหน่อยได้ปะ ทุบก่อน ขออนุญาตหาที่ว่างให้ก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่เธอจะวางเราก็ขออนุญาตเป็น ว้าว อืม มันควรอยู่ตรง เตาอันนี้ควรอยู่ตรงไหน คือมันเพิ่งมาไง พอมันเพิ่งมาเราก็ไม่มีที่ไว้ให้สำหรับ สำหรับเตาอันนี้ โอ้โห เธอดู อะไรวะน่ะ โห โดนบุก แต่ครัวเรามันดีอยู่แล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามันปรับปรุงอะไรไม่ได้เราก็เพิ่มมันเข้าไปนะคะ หนูว่าเราเพิ่มดีกว่า แล้วก็เตาอันนี้อาจจะต้อง โอ้ยสูงไปปะ อาจจะต้องวางตรงพื้นนะคะ ว้ายอะไรคะเนี่ย ทุบออกหน่อยค่ะ ทุบออก อาจจะต้องวางไว้บนพื้นนั่นแหละ เป็นการทำอาหารที่หดหู่มาก <laughs> แล้วก็เว้นหนึ่ง อันนี้สามารถเอาอะไรมาย่างได้บ้างคะ อุ๊ย เรามีอาหารเยอะ แล้วช่องอาหารอยู่ไหน นี่มีปลาเพิ่ม ปลาแซลมอน โอ้ มีของหลายอย่างมาก เราจะทำอะไรก่อนมา เปิดเมนูเลยทุกคน โอเพนมา กดไม่ได้หรอ อุ๊ย น่าสนใจมาก อุ๊ย นี่อะไรอ่ะ มีไก่ มันดูยังไงเนี่ย โอ้ มะเขือเทศ ทำเมนูอะไรดีเนี่ย อุ๊ย มันยากอ่ะ <laughs> มันยากนะทุกคน มันก็ไม่ง่ายนะเนี่ย เราก็ต้องเอาวัตถุดิบมาก่อนอย่างแรก ทำอันนี้ไหม อันนี้คืออะไร ต้องเอาพัมกินมา อืม อันนี้น่าจะแทนกันได้นะคะ มีข้าว มีมัน มีเชอร์รี่ใช่ไหม เบอร์รี่เหรอ มันเรียกอะไร มีข้าว มันสำปะหลังใช่ไหม ต้องมีมันด้วย อยู่ไหนแล้วทีเนี้ย มัน มีอันนี้ เอามาให้หมดเลย มีอะไรบ้างนะ สิ่งที่เราทำเมื่อกี้ ปึ๊บ เราจะทำอันนี้นะ มันชื่อเมนูอะไรไม่รู้ ข้าวมันอันนี้ แล้วก็ต้องใช้เห็ดด้วย เห็ดอันนี้ เห็ดน้ำตาล โอเค ไหนลองสิ ก็คือเอาข้าวเนี่ย ใส่เข้าไป มันใส่เข้าไป อันนี้ใส่เข้าไป โอ้ อืม นี้ ต้องมีผักกาดด้วยเหรอ อันนี้ได้ไหม แล้วก็เห็ด โอ้ แล้วยังไงอ่ะ ก็เผาเลยปะ เปิดยังไงทุกคนหนูงงเนี่ย Open อุ๊ย มันทำยังไงเนี่ย อ๋อ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือฟักทองนะคะ เราต้องใส่ฟักทอง ซึ่ง ฟักทองใส่ตรงไหนหนูยังไม่เข้าใจเลย เฮ้ย การทำอาหารมันยากขนาดนี้เลยแก การทำอาหารใน Minecraft เนาะ ใส่เข้าไปตรงไหนอ่ะ ไม่น่าใช่นะคะ ช่องตรงนี้คืออะไรอ่ะ เวท โอ้ ไม่นะ <gasps> โอ้ น้ำท่วม งงนิดนึงนะจ๊ะ ขออนุญาตงงและงงต่อไป เออ มันเปิดไฟยังไงเอ่ย cooking อันเนี้ย เฮ้ย ฉัน cooking อันนี้แล้วไฟเปิดยังไงแก อ๋อ หนูต้องเอาเตาอะ ไปวางบนนี้ปะ <laughs> กระทะทุกคนนึงนะ ขอโทษ ขอโทษ คือคนดูตอนนี้กำลังแบบ ทำไม ทำไมหนูถึงแบบ ไม่มีความรู้เลยค่ะโอเค ขอโทษค่ะทุกคนรู้แล้ว รู้แล้วนะคะ รู้แล้วนะคะตรงนี้ <laughs> ก็ว่าทำไมมันไม่ติด มันชื่ออะไรเมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะ แล้วหายากมากสิ่งนี้คือ ตลกอ่ะ โอเค หนูต้องเอา อันนี้ <laughs> เอาอันนี้ขึ้นตรงนี้ปะ อ้าว มันไม่ได้วางได้หรอ นี่ไง โถเอ้ย โอ้โห ก็ อืม ตามนั้น ได้แล้วนะ โอ้ มันกำลังทำทุกคน นี่นะ มาแล้ว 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 ทาดา นี่ ได้อาหารมาเลยครับ ยังไงอะ แล้วยังไงต่ออ่ะ อ๋อ แล้วเราก็เอานี้ไปใส่เหรอ โอ้ นี่ได้แล้ว น่ารักมาก ทุกคนเราได้ โอ้ยน่ารักมาก ของกินน่ากินมาก ในการทำอาหารครั้งนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดข้อผิดพลาดใดๆก็ต้องขอประทานอภัย มันคือฟักทองอะไรสักอย่าง มันทำได้หลายเมนูนะเนี่ย อืม เยอะเลย น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ว้าว รอสอ่ะ แกรอสอ่ะ ขอลองกินได้มะ โว้ย โอ้ โอ้ย จะไปทุบรั้วทิ้งทำไมแล้ว มันยิ่งติดยากๆอยู่นี่ โอเคครับ โอเค ทุกคน ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ เนี่ยมันมีแบบเนี่ย เส้นพาสต้า มีผัก มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าใครอยากดู part ทำอาหารนะคะ บอกได้นะ เดี๋ยวทำ part แยกเพิ่มนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นแบบประมาณนี้ไปก่อน ก็เป็นประมาณนี้ไปก่อนนะจ๊ะ คือมันมาเรื่อยๆเลยทีนี้ กินได้ไหมเนี่ย กินได้จริงไหม อ้าว กินไม่ได้หรอ ทำได้อย่างเดียวหรอ กินได้อย่างเดียว กินได้ไหมเนี่ย แล้ววางได้ไหม โอ้ วางได้ ทุกคนมันวางได้นะ แป๊บนึงนะ คือเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม หนูก็ โอ้โห จานโคตรจะใหญ่อะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เราก็ไม่มั่นใจ แล้วก็เพราะฉะนั้นหนูก็คงจะวางไว้อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหมล่ะ ไว้อะไรคะเนี่ย เป็นฟิลนี้ เป็นฟิลนี้แทนไหม โอ้ย นั่งได้นะคะ นั่งชมวิวบ้าน โอ้ สวยมากอะ บอกตรงๆว่าแบบไม่มีอะไรมันจะเลิศกว่านี้แล้วค่ะ แล้วก็พวกโต๊ะอย่างนี้เนาะ นี้หรอ อาจจะเป็น อันนี้อะไรอะ โอ้โห ไม่ค่อยจะเลิศเลยอะ เป็นสีขาวไหม โต๊ะขาวแบบนี้ไหมล่ะ โอ้ น่าจะได้อยู่นะ ก็ชิลๆ ชิลๆไป เก้าอี้ลอยน้ำแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ก็ตามนั้นเลย โอ้ หนูชอบบ้านหนูมากอะ แบบบ้านหลักที่เราสร้างตั้งแต่แรกๆกันเลยนะคะทุกคน คือเก้าอี้ตรงนี้ฉันก็สร้างขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้น แต่สีมันสวยก็ยอมยอมไปเถอะ เดี๋ยวมีโซฟาเพิ่ม เอาละ เอาละ ปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะ เอาออกยังไงครับ ออกละ โซฟานะคะ โซฟา อืม มันก็นั่งได้แหละ แต่ว่า แปลกๆไหม อยู่ดีๆมีโซฟาขึ้นมา อ้าว ออกสิครับ โซฟามันไม่ค่อยสวยอ่ะ เปลี่ยนเก้าอี้นั่งตรงนี้ไหมล่ะ สแตนอะ เอ่ม ออกก่อนไหมลูก เอ่ม ออกก่อนได้ไหมคะ จะเปลี่ยนเป็นโซฟาให้ค่ะ ไม่เอาเหรอคะ คุณไม่ต้องการโซฟาเหรอ คือฉันจะเปลี่ยนให้นะ คือแบบว่ามันไม่ยอมลงกันเลยทุกคนเอ้ย งั้นเราก็ตั้งกลางนี้เลยไหม อืม ลุกหน่อยก็ได้มั้ง โซ เก้าอี้เนี่ย โอ้ เอ๊ะ ออกไปก่อนได้ไหม อุ้ยหนูไม่ได้อยากตีคาปิบาร่า เออ ลงจากเก้าอี้ค่ะ ลงก่อนค่ะลูก ลงก่อนเนาะ จะเปลี่ยนเก้าอี้ให้ครับ ได้นั่งแน่นอนครับ ตรงนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไปเปลี่ยนเก้าอี้ให้ ใหญ่กว่าเดิม เข้าใจไหมเนี่ย บ่นอะไรเงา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  รอก่อนสิเธอ เก้าอี้มันตรงกันหรือยังกันเนี่ย มันตรงกันกี่โมงอะ โอ้ยออกไปก่อน จะวางโต๊ะเห็นไหมเนี่ย จะได้นั่งมีขาหนู เข้าใจไหม เดินตามใหญ่แบบช่ำอะ โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะหนูว่าจะเอาเป็นโต๊ะใหญ่ๆ มีไหม โต๊ะสำหรับในบ้านเหรอ ก็คงจะเป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้แหละ หรือเปล่า สวยไหมอ่ะ มันสวยไหมอ่ะ มันเป็นโต๊ะยาวเหรอ มันใหญ่แค่ไหนอ่ะ โอ๊ย คิดว่าใหญ่โถเอ้ย มันก็ไม่ได้ใหญ่นะ อันนี้ดีกว่าไหมอ่ะ นี้หน่อยค่ะ ออกไปค่ะ ออกไปค่ะ ออกมาทางนี้ค่ะ แล้วก็นั่งค่ะ นั่งค่ะ นั่งค่ะ ตลกมากอ่ะ นั่งค่ะ นั่งเลย โอ้ โต๊ะแบบนี้เหรอ ก็โอเคเนาะ โอเคขึ้นไหมคะ คาปิบาร่า เปลี่ยนโต๊ะให้ค่ะ แต่ว่ามันแปลกๆเนาะ มันไม่ได้ต่อกันแบบเป็นสี่เหลี่ยมอันใหญ่ๆอะ ไม่ค่อยเลิศเลย แปลกๆ มันไม่ต่อกันนะคะทุกคน มันเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นแบบนี้เหรอ ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ โต๊ะไม่เลิศเลยอ่ะ โต๊ะที่เรามีทั้งหมดนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะเปลี่ยนเป็นโซฟา feel นี้แทน ถือว่าวันนี้มาปรับปรุงเฟอร์นิเจอร์นะคะอุ้ยตรงข้างหลังนั้นยังไม่ spoil นะคะไม่สามารถ spoil ได้เพราะว่าคลิปตรงนั้นยังไม่ได้ลงนะคะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะเออ <laughs> เหมียวทำอะไรลูก ทำไมหนูมาอยู่บนนี้อะลูก <laughs> น่ารักจังสำหรับวันนี้ก็ ติดตามกดติดตามอย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดกดเลยนะทุกคนค่ะ ช่วยหนูติดตามเยอะๆนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณนะคะถ้าใครกดแล้วก็ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะก็รอติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย